นี่เสม็ดยามเช้า เราอยู่ฝั่งบังกะโลทับทิม นี่เป็นเวลา หกโมงสี่สิบ ตะวันยังไม่ขึ้นเลย เสียงคลื่นดังมาก หาดสวย น้ำทะเลก็ใส ทรายละเอียดมากเลย นู่น มุมนู้นจะเป็นมุมที่เราเห็นบ่อยๆ เขาถ่ายรูป นั่นร้านอาหารที่เราดินเนอร์เมื่อคืน อันนั้นคุณป้า อันนี้คือบริเวณฝั่งบ้านพัก บังกะโลทับทิม
สงสัยจะเล่นไม่ไหวตอนนี้
หนาวมากเลยค่ะ เราจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน เราไม่รู้ว่าพระอาทิตย์จะขึ้นตอนกี่โมงนะคะ แต่ตอนนี้หกโมงสี่สิบพระอาทิตย์ก็ยังไม่ขึ้นเลย เราหวังว่ามันจะขึ้นมุมนั้น เห็นไหม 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 ตะวันกำลังจะขึ้นแล้ว สีส้มๆไกลๆ โน่น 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 เมื่อกี้น้ำทะเลยังไม่ถึงเลย ตอนนี้น้ำทะเลซัดเข้ามาใกล้มาก สงสัยจะไม่ขึ้นง่ายๆแฮะ
บังกะโลที่เราไปเรียนยังตรงตึกกับที่เราพักนะ ที่เราพักนี่ยังฟ้ากันอีก
ทำไมคะ
ที่นี่มันดูดีดูดี ก็เลย ไอ้ที่ตึกตรงพักที่ตรงเรียนตั้งแต่
อยู่นู่นเหรอคะ
เออดู หลบผนังเขาข้างนอก ดูไม่ไม่ไม่อยู่ ดูแย่แย่เลย